ชาวราศีธนูการงานของคุณจะเป็นยังไงในเดือนนี้ เรามาดูกันค่ะ อ่ะ จะบอกว่าการงานของคุณในช่วงนี้อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่เยอะ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเราจะขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ในช่วงนี้ยังไม่ควรเปลี่ยนค่ะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนรอไปอีกนิดนึง แล้วก็ถ้าอยากจะทำอาชีพเสริมหรือว่าอยากจะทำอะไร อย่าลืมศึกษาอะไรให้มันดีๆ ศึกษาข้อมูล ศึกษาบริษัท ศึกษาสินค้า หรือว่าโปรเจกต์นั้นๆของเราให้ดีๆนะคะ ใครที่คิดว่าจะทำโปรเจกต์ใหม่ ช่วงนี้อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่า สมองอาจจะตื้อไปนิดนึง หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะ อ่า ถามเรื่องการเงินของชาวราศีธนูในช่วงนี้ ระมัดระวังในการใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายเยอะนะคะ อย่าเอาเงินไปเลี้ยงน้องโคเยอะนะคะ ไม่ต้องไปบริจาคเพื่อโคกระบือสักเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะน้องโคโยตี้ค่ะนะ ช่วงนี้ระวังถูกหลอกเอาเงินด้วยนะ ระมัดระวังนิดนึง ความรักชาวราศีธนูเป็นยังไง ความรักถือว่าไปกันได้ด้วยดี แต่อย่างที่บอกนะคะ เวลาที่คุณอาจจะเจอรักใหม่เจอคนใหม่หรืออะไร ระมัดระวังว่าเราอาจจะถูกหลอกให้รักนะ อย่าปล่อยใจมากเกินไปค่ะ โชคลาภของชาวราศีธนูเป็นอย่างไร โชคลาภของคุณถ้าอยากเสี่ยงโชค เอ่อ ลองหาเลขใหม่ๆ เลขใกล้ตัวดูนะคะ โอกาสที่จะมีโชคแบบก้อนใหญ่ยังไม่มีเนาะ มันก็ได้แค่กรุบกริบค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ก็คือการเดินทางจะไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังให้ดี รถราที่นั่งหรือว่า เอ่อ เส้นทางที่เราจะไปเปลี่ยวไหม เขาทำทางหรือเปล่า เป็นถนนสายใหม่ที่เรารู้จักไหม หรือรถที่เราจะไปกับเขาเนี่ย เขาเช็คเครื่องยนต์ของเขาดีไหม เช็คสภาพรถของเขาดีไหม หรือถ้าเป็นรถโดยสารก็ลองดูซิว่าบริษัทนั้นช่วงนี้เป็นอย่างไร ลองศึกษาดูดีๆนะคะ ระมัดระวังในการเดินทางนิดนึง สำหรับเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆสมุทรปราการ ลองไปไหว้ช้างสามเศียรที่สมุทรปราการดูนะคะ อาจจะมีโชคลาภบ้างก็ได้ หรือว่ามีสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาค่ะ ลองไปเสริมดวงที่นั่นดูค่ะ ใครมีข้อสงสัยอยากที่จะสอบถามอะไร คอมเมนต์มานะคะ คนละหนึ่งคำถามแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ตอบให้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ